เอาฮันนี่เอายังไงเอาบ้องกระลุกไปน้องมาสวยแต่ละนะมางับน้องเดี๋ยวมีเป็น ไปเอาไหมคนรอสักอ่ะเอามักบอกไม่เอาเปล่า ผู้ปัดเป็นสันแล้วเห็นแต่เล็ก ได้คอก่อนนี้เหลือเป็นรอเดี๋ยวเอาไป ไป กันแล้ว เอาไหมรอได้ ได้ เอามา ปัญญาของพี่ได้ ไปเย้าจะไปขึ้นรถไหลไปไหลไปไหลบางกอก พี่จะเป็นคนออกภาษาไปบางกอกพี่ไปไปเจอไปนำบ่ละนอกไปนำพี่บ่น้องที่ว่าให้สมองพี่สิพาไปเที่ยวท่านเอาผ้าเที่ยวใส่ก็ได้ ไอ้มันน้องนั่นนั่นในนี่นะ นั่นในนี่นะพี่ขอหักพี่ขอสัญญาแท้ ฮักเงี้ย ขอบขอบคุณสำหรับบาทครับเดี๋ยวเลิกกันเนาะ เดี๋ยวแม่งเลิกกันเดี๋ยว ฝากคอยไปดีนะ จบจบ เอาฮันนี่เอายังไงเอาบอกกระลุกไปน้องมาสวยเท่าละนะมาทำเท่าละน้องเท่าละน้องมีเพื่อนแล้วไปเป้ละไปมีเพื่อนแล้วไปเอาไปไอ้คนรอจังอ่ะเอาบอกมักบอกเอาไม่เอาเปล่าผิวเอาสูงยาวอัดตาชอบปัดเวตาอ่อนซ้อนสมเห็นหนึ่งอ่อนละเห็นแต่คอมึงอ่อนเลยแต่รอยคอมึงอ่อนเหี่ยวดีก็หมดมีเพื่อนแล้วไปเป้ละไปมีเพื่อนแล้วไปมีเป้ละไปมีเพื่อนแล้วไปเอามาไอ้คนรอจังอายเอาได้โอแล้วนะเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะไปขึ้นรถไฟโยโย่พี่จะไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหลดึงบางกอกซึ่งพี่จะเป็นคนมานอกภาษาไปบางกอกพี่ไม่มาจำเด้อไปนำพี่บ่อลาน้องไปนำพี่บ่อลาน้องสิมาให้สมองพี่สิพาไปเที่ยวฮันน้องเดี๋ยวมาจะใส่อะไรหัวใจอายมันยัดน้องนะพี่รถในนี่นะ นะนะพี่รถในนี่นะพี่ขอสัญญาหักกิ่งแท้พี่ขอสัญญาหักกิ่งแท้ ฮักกิ่ง เฮ้ เย สาวต้องให้สามสาวด้านหน้ารถแห่เจ้าสกลแม่ห้างมหาเสน่ห์ อะไรนั้นนะอายุอะไรอีกกันสะสองหน้าตาน่ารักเรียกมีสติเป็นของของเดิมที่เคยของของเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเลยสมของคนละเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเดี๋ยวจันนะจะภูมิใจบางเด็กก็ดูออกกันนะมันไปคงไม่พลาดนาไปนะพันหัวพันลายดีแม่ห้างหาสนีที่ก็สาวๆเรียนมองแม่ห้างยังเจ้าก็สาวๆนักเรียนมองโน้สาวแม่ห้างนั้นมี คนงามเลยแต่ละทำหลักมาหลักมาแล้วอ่อนเลยแม่อกกาบอกเป็นหนักอกหายกับพ่อแม่ เลยแม่หักอะไร ไปใจเรียกหมดไปเอาสวยๆเขาโอ้โหเยอะแม่หักก็ให้ก็ พอที่ดอกเลยอกยมนิยมพิเศษ ยากเรียกคุณสั่งแม่หักยังคงในลานแล้วแกถึงทางมามา บ้าบ่มีบ่มี แบบเพื่อว่าสาวแม่หักนั้นมีมีดีลีเดอร์สถานะที่คือสิ่งที่พี่ต้องการคนเฮ้ยถึงจอถึงจอถึงจอจอจอถึงจอถึงจอถึงจอจอจอลาจอจอจอลาจอจอลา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  ถึงได้ถึงทอจนไอ้มาไอ้คนละสร้างมันบ่พังทางสร้างมันบ่หักจังก็ถอยน้องพี่ความชีวิตกลับไม่หักเสียแล้ว สามสาวเกอรี่เบอรี่ อยากแลมันยากหรอกอยากทำเป็นผู้สร้างสมแม่หักยังสาวถ้าผมเป็นหนึ่งในล้านเซลกะกาถึงมีลาที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย กับเอ้ยว่าสาวแม่หักนังอีดำปีบีนี่เด้อสมปากาลานานาพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพอเฮ้ยถึงสองถึงสองถึงจอจอจอถึงจอถึงจอถึงจอจอจอโดนไอ้มาอะไรคนละสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่หักจังก็ถอยน้องพี่ความชีวิตครับแม่หักกันแล้ว
เลย ยิ่งเลย ยกเอ้ยหัวสาวแม่ห้างนางนี้ดำดีดีที่
น้องแพงอายคนเหงา
ส่วนตำบลกำแมดได้กล่าวปิดงานในวันนี้ค่ะ
อยากเฝ้า
ขอเรียนเชิญค่ะ
รอ
ครับเรียนท่าน สมบัติทวีจันทร์นะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่
วันเดือนเดือนพ่อสอได้ วันเดือนเดือนพ่อสอได้ในทางใจอายมาเลือนตำแหน่งก็มักบ่แม่งยังมีเจ้าคือเก่าบ่เป็นไปอายเอิ้นใส่มาหนึ่งหาสองคำเอิ้นน้ำน้ำบ่จอ
ท่าน สมบัติย้อนศึกษานะครับรองนายกรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
บ่บ่มีคนรอนั่นคือเก่า
สำหรับวันเด็กนะครับ
นั่นเออ
เสาร์สองของเดือนมกราคมนะครับสิบสามมกรา
อายเออ
นะครับวันนี้ก็ วันนี้ครับก็ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลแม่นะครับก็
ตักแล้วแต่สางน้อง
รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ลูกหลานๆนะครับผู้ปกครองแต่ละสถานที่ได้มาร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วม นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนกับแม่ขันธรรมวิทยาคม นำกันด้วยการท่านผู้ในการจันเพญนะครับ และก็ คณะการ นะครับส่วนรายละเอียดนะครับของรพสต
เชิบเชิบ
บ้านหัววัวและท่านอสม และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นวันเด็กที่แห่งชาติที่มีความสุขนะครับ น้องๆลูกหลานบ้านเราก็มาเที่ยวแบบมีความสุข ได้ลุ้นได้เชียร์ได้รางวัล